You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
มาถึง HANA เชิญเลยครับ
ครับก็ตัว HANA นะครับ มุมมองโดยรวมเนี่ยยังเป็นบวกอยู่นะครับคือ quarter 3เนี่ยโอเคอาจจะมีสะดุดบ้างเพราะว่าพนักงานในโรงงานติดโควิดไปพอสมควรนะครับที่อยุธยานะครับแต่ว่าโรงงานที่ลำพูนเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้น พอพนักงานต้องเข้า quarantine มั่งเข้าโรงพยาบาลมั่งนะครับ ก็เลยทำให้กระบวนการผลิตมันสะดุดนะครับก็ยอดขายของ quarter 3น่าจะลดลงสัก 5-6% เมื่อเทียบกับ quarter 2นะครับแต่ว่าโชคดีที่เงินบาทช่วงนี้มันอ่อนค่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เน็ตๆแล้วผมว่าไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่อาจจะลดลงจริงแต่ว่าผมว่าไม่เยอะนะครับ ก็ key point หลักๆที่ได้ฟังมาจากคุณริชาร์ดเนี่ยคือเขามองว่าอุตสาหกรรมโดยรวมเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับโดย demand ที่เขาเห็นเนี่ยจากทางลูกค้าเนี่ยยังค่อนข้างจะดีมากนะครับ ทั้งในด้านของพวกมือถือ ทาง auto ก็โอเคนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหา chip shortage นะครับทาง PC ยังโอเคอยู่ทาง Industrial ก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าเรื่อง demand ไม่น่ามีปัญหา แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยมองว่า เขาคาดว่า demand จะเป็นขาขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้าเลยนะครับในขณะที่ supply เนี่ยอย่างที่รู้ๆกันว่า กำลังการผลิตเนี่ยมันไม่พอนะครับเพราะว่าช่วงตั้งแต่ปี 2018 2019 เป็นต้นมาเนี่ยทางผู้ผลิตเขาไม่ค่อยได้ขยายกำลังการผลิตเพราะว่าเศรษฐกิจมันเริ่มชะลอนะครับพอช่วงนี้ที่ความต้องการซื้อมันกลับมาค่อนข้างแรงจากเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวขึ้นบวกกับมือถือ 5G ที่ใช้ชิปมากขึ้น รถ EV ที่ใช้ชิปมากขึ้นมันก็เลยทำให้กำลังการผลิตมันไม่พอนะครับซึ่งเขามองว่าต้องใช้เวลาประมาณสัก เฉลี่ยประมาณสัก2ปีกว่าไอ้ กำลังการผลิตใหม่มันจะขึ้นมาทัน กับ demand นะครับเพราะฉะนั้นเลยมองว่าทางอุตสาหกรรมโดยรวมเนี่ยยังเป็นขาขึ้นต่อเนื่องอาจจะไปถึงปี 2023-2024 นะครับซึ่งรอบนี้น่าจะยาวกว่ารอบปกตินะครับ แล้วก็เขามีโน้ตไว้ว่า
อืมครับ
คือ HANA ปกติเนี่ย คือรับจ้างประกอบ เซมิคอนดักเตอร์นะครับซึ่งเขาก็จะรับรายได้เป็นคล้ายๆค่าจ้างเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้าง fix นะครับแต่ว่าเมื่อ quarter 2ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกเขาได้ปรับราคาขึ้นแทบจะเป็นครั้งแรกตั้งแต่ทำธุรกิจมานะครับซึ่งผมคิดว่ามันสัญญาณว่ามันส่งสัญญาณว่าตอนนี้อุตสาหกรรมมันดีจริงๆนะครับ ก็คิดว่าโดยรวมยังไม่น่ามีปัญหานะครับส่วนเรื่องขยายกำลังการผลิตตอนนี้ HANA มีปัญหาคือว่าออเดอร์มาแต่ว่าผลิตให้ไม่ได้เพราะว่าโรงงานมัน run เต็มแล้วนะครับก็มีแผนที่จะขยายในไทยกับในจีนเนี่ยรวมๆแล้วประมาณสัก 30-40% ของ capacity นะครับจะเข้าช่วงประมาณปลาย quarter 4ต้น quarter 1นะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะมา boost ให้ทั้ง top line แล้วก็ bottom line ของ HANA เนี่ยเติบโตขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญ นะครับ ก็โดยรวมเรายังมองเป็นซื้ออยู่สำหรับตัวนี้นะครับราคาหุ้นออก sideway มาประมาณสักเกือบๆ2เดือนละแต่ผมคิดว่าพื้นฐานยังดีอยู่นะครับ
อืม
outlook ดีและอยู่ในอุตสาหกรรมที่ดีนะครับ target price เราอยู่ที่92บาทครับสำหรับตัวนี้ครับ
ครับเฮ้ยผมพี่ถามหน่อยครับทันคือจริงๆต้องยอมรับนะครับว่าถ้าดูจาก outlook เนี่ยในฝั่งของไตรมาส3เนี่ยคือ HANA สู้ KCE ไม่ได้นะครับ ทันมองยังไงคือต้องบอกว่าเรายังให้ KCE เป็น top pick อยู่นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย HANA ก็คือราคาค่อนข้างที่จะอ่อนตัวลงมาเนี่ย ทันคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย product ของเขาเนี่ย2ตัวคืออย่างที่เมื่อกี้ทันบอกไปว่ามันอาจจะผู้บริหารก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะยืดไปถึง23 24เนี่ยถ้าเทียบกันอย่างวันนั้นเนี่ยพี่ชวนพี่บิ๊กคุยว่าเฮ้ย เรือเทกองกับเรือคอนเทนเนอร์เนี่ยเรือไหนมันจะจบก่อนกันนะครับ cycle นะครับถึง cycle นะทันมอง product ของ HANA กับ KCE เป็นยังไงบ้างครับ
คือผมว่ามันควรจะไปในทางเดียวกันนะถ้าดูภาพรวมเพราะว่าสุดท้ายแล้ว Product ของ KCE กับ HANA มันจะมาประกอบกันอยู่ดีเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า โดยรวมแล้วมันควรจะไปทางเดียวกันแต่ว่าถ้าดูเป็นรายตัวเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่า HANA เป็นรับจ้างประกอบนะครับแล้วก็รายได้ที่เขาได้ Margin ที่เขาได้มันจะค่อนข้าง fix นะครับส่วน KCE เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นผู้ผลิตตั้งแต่ต้นน้ำ เขาจะคุมต้นทุนได้ดีกว่าและทำให้เขามี control ในการที่จะเพิ่ม Margin หรือลด Margin ได้มากกว่า นะครับเพราะเขาต้องจัดหาพวกวัตถุดิบเอง หาทองแดงเองแล้วก็ทำพวกแผ่นลามิเนตเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้า เขาสามารถลด cost ได้เนี่ย Margin เขาจะดีกว่าครับ
โอเคได้ครับซึ่งวันนี้เราก็เลยเลือกตัวHANA นะครับเป็น top pick ของเรานะครับท่าน recommendation ราคาเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ
92 บาทครับ
โอเคนะครับ92 บาทก็ราคาปิดเมื่อวานอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับ75 บาทบวกลบนะครับเราก็สามารถทยอยสะสมตัวนี้ได้นะครับซึ่งคาดหวังว่าวันนี้แหละจริงๆวันนี้ผมเชื่อนะว่าทั้ง KCE และ HANA เนี่ย rebound อยู่แล้วแหละนะแต่ว่า KCE เราก็น่าจะเห็นโบกอื่นๆเชียร์กันไปเยอะแล้วนะครับวันนี้เราก็แล้วจริงๆคือเราได้เมื่อวานนี้เราได้โอกาสพูดคุยกับทาง HANA พอดีนะครับเราก็เลือกเลยเลือก HANA เป็นตัว top pick นะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทางทันมากครับ
ครับขอบคุณครับ